รีวิวครับหลัง Augenthaler มาพร้อมกับเสียงฟอลเทสน้ำตาลเวลตันรวม booster แล้วนะครับที่103แต่ว่าเราสอนน้ำตาล104 ได้นะถ้าใช้ vision booster เนี่ยยืนแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับได้ ค่าพลังเกมรับนะโอ้โหโคตรสุดนะ199 101 99 นะครับโหดแบบจัดๆเลยอ่ะโอ้โหคือแบบสวยมากๆนะสำหรับค่าพลังเกมรับสไตล์บิวอัพเนี่ยเรื่องพอบอลก็ดีนะจ่ายบอลก็ดีนะอากาศยานเนี่ยอันนี้ผมแอบเป็นกังวลนิดนึงนะเพราะว่าไม่มีอันไหนแต่หลัก 90 เลยเนี่ยก็กลัวมีปัญหาเรื่องของการเปิดโหม่งนะความเร็วก็ค่อนข้างมีดีนะครับแต่ว่าออกตัวไม่ค่อยแรงเนาะแล้วก็ stamina ก็ถือว่าใช้ได้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะร่างเก่าเนี่ยจะมีการเปิดบอลที่ดีกว่ามากนะโหแต่หลัก 90 เลยนะแล้วก็อากาศยานลูกโหม่งนะดีกว่าเนาะยิงแรงกว่านะ stamina เยอะกว่าเนาะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะแพ้ร่างใหม่หมดเลยนะผมเสียดายมากเลย ลองคิดดูนะว่าถ้าร่างใหม่มีการเปิดบอลแต่หลัก 90 นะลูกโหม่งแต่หลัก 90 นะครับยิงแรง 90 stamina 90 นะโอ้ยัดค่าพลังตรงเนี้ยใส่ให้กับร่างใหม่นะร่างใหม่จะเป็นตัวที่แบบ perfect ครบเครื่องเลยอะ meta แน่ๆจะเราไปเทียบกับเวอร์จิลฟานไดนะกองหลังสไตล์บิวอัพตัวท็อปในเกมนี้ถ้าเป็นภาพพลังครึ่งบนนะโอ้โหเรียกว่า Augenthaler กินขาดนะบวกเป็น 10 บวก 20 เลยนะรวมถึงถ้าเป็นโอ้โหเกมรับก็ยังเป็น Augenthaler ที่ดีกว่าฟานไดอีกนะแต่ว่าฟานไดเนี่ยจะมีอากาศเรื่องของ สภาพร่างกายที่ดีกว่านิดหน่อยนะครับจะมีความเร็วที่ดีกว่าน้อยนึงนะครับแล้วก็อากาศยานเนี่ยที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดดูเพียงแค่ค่าพลังนะครับผมว่า Augenthaler เนี่ยกินฟานไดแบบหลุดลุ่ยเลยนะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขานะไปดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นเนี่ยในส่วนของ booster นะ booster ที่ไป104ได้ ก็จะมี Defense Dribbling ก็เป็น2 booster มาตรฐานนะครับที่ boost ให้กับตัวของพวกเกมรับนะอันนี้ผมลองกด boost Defense เล่น ๆ ไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนเราต้องปรับค่าพลังนะ เพราะว่าอันที่เขาอัพ auto มาให้เนี่ยมันไปไม่ถึง 104 นะครับเราจะลด Defense ลงไปเพราะว่า Defense มันล้นลดได้นะครับแล้วก็ไปลดในส่วนของ Dexterity สักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปเพิ่มในส่วนของ อากาศยานนะให้กลายเป็น 11 แบบนี้จะ 104 แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกนะอากาศยานนะผมว่ามันต้องมีสักอันหนึ่งอะแต่หลัก 90 ผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างโอเคแล้วนะแข็งแกร่ง 90 Augenthaler ค่าพลังจากที่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะเป็นตัวที่ค่าพลังสวยมากๆนะแต่ปัญหาเลยคือ ก็ยังเป็นรูปร่างครับคือแต่หลัก 180 ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับแบบว่าฟานไดแล้วกันนะเอาขอพูดประเด็นนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเล่นจริงผมว่าฟานไดก็อาจจะยังดูดีกว่าตรงในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับคือเกมเนี้ยกองหลังที่มันรูปร่างสูงใหญ่อะ จะค่อนข้างได้เปรียบกองหลังที่ตัวเล็กนะครับตัวเล็กแต่ว่าค่าพลังมันสวยอะถ้าเกิดเทียบกับตัวใหญ่แต่ว่าค่าพลังสวยรองลงมาน่ะบางทีตัวใหญ่มันอาจจะเล่นได้ดีกว่านะผมก็ยังเสียดายตรงที่ว่าผมชอบไอ้จุด 90 ของร่างเก่ามากๆนี่เช่นว่าเปิดบอลน่ะ90 อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลูกโหม่งอะไรที่มัน 90 พวกนั้นนะผมว่าถ้ายัดค่าพลังตรงนั้นมาให้กับร่างเนี้ยผมว่าร่างเนี้ยอาจจะกลายเป็นตัวที่ติด top แล้วก็ meta ได้เลยนะครับแต่ว่าใครที่เปิดมานะผมว่าถ้าได้ Augenthaler ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่าพลังสวยๆแล้วก็น่าใช้มากนะเป็นสุดมากๆเลยในสไตล์บิวอัพเนี่ย